ถัดไปมาดูเรื่องผลของการที่ เรามีการ กำจัดนะครับ หรือว่าทำให้มัน หมดฤทธิ์นะครับฆ่าเชื้อนะครับ ไวรัสในท่อ ส่งจ่ายลมนะครับ เขาบอกว่า ก็เป็นไปได้นะครับที่จะขยายนะครับ โมเดลที่ว่าแยกห้องนะครับ เพื่อที่จะดูว่าถ้าเกิดมี การกรองนะครับ หรือว่ามีอุปกรณ์กรอง หรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการฆ่าเชื้อนะครับ ซึ่งวงเล็บเขาก็ขยายว่าอาจจะเป็นตัวกรองแบบที่เป็นเชิงกลนะครับ ประสิทธิภาพสูง หรือว่าเป็นตัวกรองแบบ อะไรนะไฟฟ้าสถิตนะครับเนาะ ไอตัวกรองเชิงกลก็คือไส้กรองปกตินั่นแหละนะครับ มี การใช้รังสี UVC นะครับในการฆ่าเชื้อ มีการใช้ photocatalytic oxidation นะครับ แล้วก็อันนี้ผมไม่รู้จักนะ photocatalytic oxidation แล้วก็ อันนี้ถ้าแปลตรงตัวนี้ก็เหมือนใช้ออกซิเจนหรือโอโซนเนาะ แล้วก็กระตุ้นด้วยแสงอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ มี การปล่อยประจุลบนะครับ negative ionizer แล้วก็มีเทคโนโลยีอื่นๆนี่นะครับ ก็เนี่ยสมมุติpresence ตัวนี้ก็หมายถึงการมีอยู่เนาะ ถ้ามีการใช้กรองหรือว่าตัวอุปกรณ์ฆ่าเชื้อพวกนี้นะครับ ในท่อส่งจ่ายลมเนี่ย หลังจากที่มัน ผสมกันแล้ว after mixing plenum หลังจากไอตัว อะไรนะ อุปกรณ์ผสมอากาศเนาะ อันนี้กลับไปดูรูปนิดนึง ก็คือ ถ้าเป็นระบบจริงก็คือตรงนี้แหละ คือหลังจากที่อากาศภายนอกกับ อากาศ recirculate ผสมกันละ ก็ฆ่าเชื้อตรงที่มันผสมกันแล้วนะส่วนใหญ่ก็อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงไออุปกรณ์ air change เอ้ยโทษ air handling unit นี่แหละนะครับ จะไปอ่านต่อ สมมุติว่า ประสิทธิภาพของการกรองหรือการฆ่าเชื้อเนี่ยอยู่ในช่วง0ถึง1นะครับ ก็คือ0ถึง100%นะ เพราะฉะนั้นตัวคูณ 1 ลบประสิทธิภาพเนี่ยก็จะต้องเอาไปใส่ไว้ใน สมการของ CR นะครับใน สมการที่ 6 อันนี้เนี่ยถ้าจะวาดภาพให้มัน เห็นน่ะก็คือ สมมุติเรามีตัวกรองใช่ไหม อ่ะสมมุติเรามีตัวกรองแบบนี้เนาะ เชื้อโรควิ่งเข้ามานะครับ สมมติวิ่งเข้ามา 100% นี่นะ แล้วมาเจอตัวกรองที่มีประสิทธิภาพเท่านี้นะครับ สมมติเอาเลขแบบชัดๆนะสมมติอันเนี้ยประสิทธิภาพ 99% เนี่ย ไอ้ตัวเชื้อโรคที่หลุดรอดออกไปอ่ะ มันก็จะเหลือแค่ 1% ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น อย่างเงี้ยถ้าเวลาเราบอกว่า ไอ้ตำแหน่งเนี้ยครับตำแหน่งเนี้ยหลังจากตัวกรองอ่ะจะมีความเข้มข้นของเชื้อโรค ออกมาเท่าไหร่เนี่ย มันก็คือ1ลบประสิทธิภาพถูกไหม เนี่ยเราก็แค่เอาเลขนี้ครับ เอาเลขนี้มาคูณเพิ่มเข้าไปตรงนี้เนาะ มันก็จะแสดงว่าเนี่ยหลุดจากตัวกรองออกมาเนี่ย เชื้อโรคมันออกมาเหลือเท่าไหร่นะครับก็ตามที่เขาบอกตรงนี้นะคือ1ลบประสิทธิภาพ นี้เขาบอกว่า รูปที่6 7 8 9นี่นะ รวมทั้งรูปที่2บนออนไลน์ซึ่งเราจะไม่ตามไปดูนี่นะ แสดงให้เห็นเรื่องของ แสดงให้เห็น ประสิทธิภาพโทษผลกระทบนะครับของการกำจัดหรือการฆ่าเชื้อโรคเนี่ยนะครับ นะที่ ปรากฏบน คนนะหรือกลุ่มตัวอย่างอะ ทุกคนนะครับอันนี้ช่วงคอมมาคอมมาที่ ข้ามไปก็คือเขาบอกว่าเป็นเคสของ double occupancy room นะครับเดี๋ยวเขาจะ อธิบายว่ามันคืออะไรนะห้องที่มันมี คนอยู่2คนนะครับ นี้เขาบอกว่า จากที่เห็น การพลอตบนรูป 6 7 8 9 นี่นะครับ แล้วก็รูปออนไลน์ที่2รูปที่2บนออนไลน์เนี่ย กรณีนี้เนี่ย ก็ พูดถึงกรณีที่มีคน2คนอยู่ในห้องหนึ่งนะครับ ห้องหนึ่งก็คือห้องที่มีคนติดเชื้อใช่ไหม แต่ตอนนี้เขาเพิ่มว่าห้องที่หนึ่งมีคน2คนนะครับ มีคนหนึ่งติดเชื้อกับคนหนึ่งเสี่ยงติดเชื้อนะครับ แล้วก็ห้องที่หนึ่งกลายเป็นว่ามี ปริมาตร2เท่าของ V1 นะครับ อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงมีเคสประเภท อยู่ๆก็ห้องที่หนึ่งมันใหญ่กว่าเดิม2เท่าแล้วก็มี คนติดเชื้อกับไม่ติดเชื้ออยู่ด้วยกันเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขา ทำไมเขาถึงทำแบบนี้เนาะจุดประสงค์แบบต้องการ ให้มัน แสดงถึงกรณีไหนในของจริงอะไรแบบนี้เนาะ นี่เขาบอกว่าห้องที่เหลือมันก็จะกลายเป็นว่ามีห้องที่เหลือเนี่ย ก็คือจำนวนทั้งหมดลบ2คนใช่ไหมอันนี้ก็คล้ายๆเดิมเนาะ แล้วก็ห้องที่เหลือเนี่ยมันก็แยกกันอยู่นะครับ แล้วก็แต่ละห้องยังมี1คนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แต่ละห้องก็มีปริมาตร50ลูกบาศก์เมตรเหมือนเดิม ดังนั้นเนี่ย จำนวนคนที่มีแนวโน้มและมีโอกาสที่จะติดเชื้อ ก็จะรวม ไอ้หนึ่งคนที่อยู่ในห้องที่หนึ่งด้วย แล้วก็คนที่เหลืออีก ns -2 คนน่ะในแต่ละห้องอื่นๆนะครับในห้องที่เหลือ ทีนี้เนื่องจากว่ามันมี roommate อ่ะมันมี roommate ของในห้องที่มีคนแพร่เชื้อเนี่ยนะครับ ตัว R star เนี่ยไม่สามารถเป็นศูนย์ได้ ถึงแม้ว่าจะไม่มีการ recirculate air ไม่มีการหมุนเวียนอากาศก็ตาม อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาต้องการบีบให้ยังไงก็ R star นี่ไม่เป็นศูนย์นะ ก็เลยทำให้ไอ้ห้องที่หนึ่งมันมีคนสองคนคือมีคนติดเชื้อเอ้ยมีคนเสี่ยงเข้ามาอยู่ในห้องที่มีคนแพร่เชื้อด้วยนะ เพื่อบีบให้มันเป็นเคสที่ จะไม่มีโอกาสที่ R star เป็นศูนย์อะไรอย่างนี้เปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าเอาจริงก็ไม่ค่อยเข้าใจถ่องแท้นักนะว่าเขาทำไง เดี๋ยวเราจะไปดูรูปที่ 6 7 8 9 ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาอ่านว่า ตรงนี้เขาตั้งข้อสังเกตยังไงเนาะแล้วก็ตรงกับที่เราตั้งข้อสังเกตหรือเปล่า นะอันนี้ก็ เหมือนเดิมนะนี่คือสไตล์การอ่านแบบ active reading นะครับ คือ พยายามไปสกัดข้อมูลจาก รูปจากตารางมาก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาอ่านว่าเขาตีความยังไงนะครับ มันก็เป็นการฝึก อะไรฝึก เขียนหรือวิเคราะห์ฝึกวิเคราะห์ข้อมูลด้วยตัวเอง แล้วก็ถ้าเกิดอีกหน่อยตัวเองต้องเป็นผู้เขียนเองเนี่ยเราจะได้รู้จักว่าเราจะตั้งข้อสังเกตจาก ข้อมูลที่เราได้ยังไงนะครับ